หยุดเดี๋ยวนี้เลยไอเด็กหัวขโมยหยุดฉันบอกให้หยุดไง บอกให้หยุดไงหยุด เป็นเด็กเป็นเล็กหัดมาเป็นหัวขโมยเอายาคืนมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะออกมา
คุณคะเดี๋ยวก่อน เกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ไอเด็กคนนี้ไปเอายาแล้วไม่ยอมจ่ายเงิน หยิบยามาปุ๊บก็รีบวิ่งออกมาเลยเอายาคืนมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะเอามา
คุณคะใจเย็นๆ หนูจ๊ะ ทำไมหนูเอายาของเขามาแล้วหนูไม่จ่ายเงินเขาแบบนี้ล่ะ
แม่ของหนูไม่สบายป่วยหนัก แต่เราไม่มีเงินไปซื้อยาค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง งั้นเอางี้ค่ะ ค่ายาเท่าไหร่ เดี๋ยวฉันจ่ายให้
500ครับ
นี่ค่ะ
คุณยายคะ หนูขอบคุณคุณยายมากเลยนะคะ
หนูจ๊ะ วันนี้ยายมีเงินอยู่เท่านี้ หนูพาแม่ไปหาหมอนะ แล้วต่อไป อย่าทำแบบนี้อีก จำไว้นะ คนเราถึงจะจน ก็ไม่ควรขโมยของของใคร บ้านของยายอยู่ตรงเนี้ย หมู่บ้านกระดิ่งชาแนลบ้านเลขที่ 166/6 ถ้าหนูต้องการความช่วยเหลือหรือต้องการอะไร หนูมาหายายที่บ้านหลังนี้นะ
คุณยายคะ หนูขอบคุณคุณยายมากนะคะ หนูชื่อมะนาว ต่อไปถ้าหนูโตแล้ว หนูสัญญา ว่าหนูจะตอบแทนพระคุณของคุณยายนะคะ
จ้า แม่หนูมะนาว
คุณคะ สวัสดีค่ะ
มีอะไรเหรอคะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของยายพึ่งใช่ไหมคะ
อ๋อ คุณหมายถึงป้าพึ่งใช่ไหมคะ ตอนนี้ป้าเขาไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วนะคะ
อะไรนะคะ เขาไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคะ เมื่อ2 ปีก่อนลูกชายของเขาเกิดอุบัติเหตุ ต้องใช้เงินจำนวนมากในการรักษา เพื่อที่จะช่วยลูกชายของตัวเอง ป้าเขาก็เลยต้องขายบ้านหลังนี้ให้ฉันนะคะ แต่ก็น่าเสียดายมากเลยนะคะ ที่ทางโรงพยาบาลไม่สามารถช่วยชีวิตลูกชายเขาได้ อ๋อใช่สิ ฉันได้ข่าวมาว่า ป้าเขาก็ไม่สบายป่วยหนักเหมือนกัน เห็นเขาบอกว่าป้าแกกลับไปรักษาตัวอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วนะคะ
แล้วคุณพอจะมีที่อยู่ต่างจังหวัดของยายเขาไหมคะ
อ๋อฉันจำได้ว่าฉันมีที่อยู่ของป้าเขาอยู่ในบ้านนะคะ งั้นคุณรอตรงนี้แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวฉันเข้าไปเอาในบ้านให้ค่ะ
ค่ะ
คุณคะ นี่เป็นที่อยู่ของป้าเขานะคะ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ มีคนอยู่หรือเปล่า สวัสดีค่ะ
คุณเป็นใครครับ คุณมากับใคร
อ๋อ ฉันมาหายายพึ่งค่ะ ยายพึ่งเขาอยู่ที่นี่ไหมคะ
อยู่ครับ แต่ว่ายายของผมเขา
ยายคะ ยาย คุณยายคะ คุณคะ ยายเขาเป็นอะไรเหรอคะ
ยายของผม เขาป่วยหนักมากครับ คุณเรียกเท่าไหร่ ยายของผมเขาก็ไม่ตื่นหรอก
แล้วทำไมคุณไม่รีบพายายเขาไปโรงพยาบาลล่ะมัวให้เขามานอนอยู่แบบเนี้ยมันจะมีประโยชน์อะไร
ก่อนหน้านี้ เพื่อที่จะรักษาการป่วยของยายผม อะไรที่เราขายได้เนี่ยเราก็ขายไปหมดแล้วครับ ตอนนี้บ้านของเราไม่มีเงินที่จะพาตัวยายไปรักษาแล้วครับ
ถ้างั้นเอาแบบนี้นะคะ คุณคะ ในบัตรใบนี้มีเงินอยู่1 ล้านบาท รหัสบัตร66ตัว คุณเอาเงินนี้ไปเป็นค่ารักษาพยาบาลของยายเขาก่อนนะคะ
ขอบคุณนะครับ คุณครับแล้วคุณเชื่อแล้วเหรอครับ เผื่อว่าถ้ายายของผมฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ย ผมจะได้บอกให้ยายเขารู้
ถ้างั้นเอาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวฉันจะเขียนจดหมายไว้ให้คุณฉบับหนึ่ง ถ้ายายเขาตื่นขึ้นมาแล้ว คุณก็เอาจดหมายฉบับนั้นไว้ให้คุณยายเขาอ่าน เดี๋ยวเขาก็จำได้แล้วค่ะว่าฉันเป็นใคร
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ยายครับ ตอนนี้ยายรู้สึกไงบ้างครับ
ยายดีขึ้นแล้วลูก
ครั้งนี้เนี่ยถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ มีน้องผู้หญิงใจดีคนหนึ่งเนี่ย เขาออกค่ารักษาพยาบาลให้ยายทั้งหมดเลย
น้องผู้หญิง น้องผู้หญิงคนไหนล่ะลูก
ใช่สิ ยายครับ เขายังได้ฝากจดหมายไว้ให้ยายฉบับหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าถ้ายายฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ย ให้เอาจดหมายฉบับนี้ให้ยายอ่าน ยายก็จะรู้เองว่าเขาเป็นใคร
สวัสดีค่ะคุณยาย คุณยายยังจำเรื่องเมื่อ 20 ปีที่แล้วได้ไหมคะ
คุณยายคะ หนูขอบคุณคุณยายมากนะคะ หนูชื่อมะนาว ต่อไปถ้าหนูโตแล้ว หนูสัญญา ว่าหนูจะตอบแทนพระคุณของคุณยายนะคะ
<laughs> จ้า แม่หนูมะนาว
เพราะว่าคุณยายได้ให้ความเอื้ออาทรและความเมตตากับเด็กคนหนึ่ง แถมยังให้ความช่วยเหลือกับเด็กคนนั้น ช่วยเหลือครอบครัวของเด็กคนนั้นด้วย ความเมตตาของคุณยาย หนูไม่เคยลืมเลยนะคะ ทุกอย่างมันก็เป็นคำสอน และกำลังใจที่คุณยายเคยสอนให้หนู ทำให้หนูรู้ว่าเราต้องเป็นคนดี และต้องทำประโยชน์ต่อสังคม และแล้วหนูก็หาคุณยายจนเจอ เรื่องเงินค่ารักษาคุณยายวางใจได้เลยนะคะ หนูจะเป็นคนรับผิดชอบให้คุณยายเอง หนูขอให้คุณยายหายจากอาการป่วยไวๆนะคะ สู้ๆค่ะ